นี่นะครับผมคนแรกนะฮะพี่คนสวยละกัน อันนี้ก็อยากเปิดเผยนะฮะถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะหนึ่งใบนะครับ แล้วก็มารับที่สำนักงานใหญ่มังกรฟ้านะครับผม แต่นี่พี่มาถ่ายรูปให้ดูแต่เขาขอให้มังกรฟ้าเป็นคนขึ้นเงินให้นะครับผม อันนี้ทุกคนเป็นสักขีพยานยืนยันนะครับ ว่าลอตเตอรี่นี้เป็นของพี่เขานะฮะแล้วใบนี้นะมังกรฟ้าจะนำเป็นขึ้นเงินให้นะครับผมโอเค รู้สึกยังไงฮะ กับมังกรฟ้าวันนี้
ดีใจมากเลยพี่บอกไม่ถูกเลย คือเพิ่งซื้อเมื่อเช้าไง
เพิ่งซื้อเมื่อเช้าซื้อกี่โมง
สิบโมงเช้า
เพิ่งซื้อตอนสิบโมงเช้านะฮะ แล้วเลขนี้ได้มาจากไหนครับ
ทะเบียนรถเลยค่ะ
พอผมโทรไปหาแล้วรู้สึกยังไง
ดีเนาะเออเขาโทรมาบอกเราเลยอะเร็วมากเลยอะ
แล้วคือคือซื้อนี่คือซื้อเพราะแบบเอ้ยซื้อทะเบียนรถฉันชอบเลขนี้แล้วก็ซื้อเลยถูกไหม
ใช่ใช่ก็คือเจ็ดแปดแปดเจ็ดซื้อมาตลอด
โอ้โหซื้อมาตลอดด้วยเล่นกี่งวดแล้วครับ
งวดแรก
เพิ่งซื้อกับมังกรฟ้างวดแรก ผมต้องบอกก่อนเพราะวันเนี้ยวันเนี้ยต้องมีข่าว คนอาจจะแบบเฮ้ยมังกรฟ้าสรุปชัวร์ไม่ชัวร์ทำไมพี่ถึงให้ความไว้วางใจมังกรฟ้า
อ๋อ เรื่องระบบเลยค่ะ ระบบพี่ดีมากเลยอะ
แล้วถ้าผมผมบอกว่าซื้อฝากร้านเนี่ยทำไมถึงมั่นใจว่าซื้อฝากร้านได้
จริง ๆ มั่นใจนะ เคยซื้อ เคยซื้อใช้เบอร์อีกเบอร์หนึ่งซื้อครั้งแรก
อ๋อ
แล้วคือเขาโอนให้เลยเหมือนกันมังกรฟ้าเนี่ยแหละอ่า
อืมอ๋อโอเคเคย เคยซื้อมาแล้วมังกรฟ้านะครับผม หลังจากพี่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย พี่จะเอาเงินก้อนเนี้ยไปทำอะไรก่อน
อ่าก็อาจจะเอาไปต่อเติมยอดธุรกิจเพิ่มเติมอะค่ะ แล้วก็ใช้หนี้อ่าใช่
ต่อยอดธุรกิจใช้หนี้ มีใครรู้บ้างเราเนี้ยมีใครรู้บ้างว่าพี่ถูกไม่บอกใครเลย
ไม่บอกใครเลยเงียบมากใช่
เงียบเลยใช่ไหม <laughs> ยังไงก็ก็ขอแสดงความยินดีด้วยมาก ๆ นะครับผมโอเคครับผมเป็นยังไงบ้างพี่ความรู้สึกที่ผมโทรไปหาครั้งแรก
ก็ดีใจนะครับที่ว่าเลือกซื้อเลขได้ดั่งใจ ไม่ต้องเดินไปตามตลาด
ครับ
เปิดมือถือก็เลือกที่มังกรฟ้าอยากได้เลขอะไรก็จิ้มเอาสะดวกเลยครับ
โอ้โห ขอบคุณครับ แล้วเลขที่ซื้อนี่ได้จากไหนฮะเนี่ยโหมีรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่ห้า
ภรรยาบอกครับภรรยาบอกแปดเจ็ดให้น้องจิ้มเลยครับ
เลขท้ายสามตัว
จิ้มแปดเจ็ดร้อยใบ
ร้อยใบ
เจ็ดแปดร้อยใบ
โอ้โหซื้อไปสองร้อยใบ
นะ ติดต่อมังกรฟ้ามาทั้งสองสามรอบแล้ว ตอนแรกก็แบบ
ครับ
เอ๊ะจะซื้อดีไม่ดีใช่ไหมฮะ เราซื้อเองดีกว่าอยู่กับเรา
ครับ
แต่ตอนหลังก็มั่นใจครับ ก็เลยรู้สึกว่า
ขอบคุณครับ
มามังกรฟ้าเนี่ย เราได้เลขที่เราถูกใจ ได้เลขที่เราแบบเลือกได้ตามสบาย ไม่ต้องไปเดินนู่นเดินนี่ได้เลย
โอ้โหสุดยอด
น่าดีมากเลยครับ
ผมขอหยิบรางวัลที่หนึ่งมา มอบให้กับพี่ก่อนนะครับ ผมเก็บใส่กระเป๋าไว้เป็นขวัญกระเป๋าผมแล้วกัน
โอเคครับ
ขออนุญาตมอบ มอบให้ก่อนนะฮะ พี่แซมนะครับ
แซมชบาบานครับ
<laughs> แล้วเนี่ยได้เงินรางวัลก้อนเนี้ยผมว่าโหมันเกินเกินสิบสองล้านด้วยนะเนี่ยเพราะถูกวันที่ห้าอีกจะเอาไปทำอะไรครับพี่
โอ้ยนู่นเลยครับ เข้าไปเก็บครับคนนู้นครับ
เก็บนะฮะ
ก็คงไม่ไม่ได้ใช้อะไรอะครับก็เก็บไว้ฮะฮะ
สุดยอด เป็นขวัญถุงเลยนะ พี่เขามาติดต่อซื้อเรายังไง
ก็ตอนแรกเนี่ย ซื้อสั่งซื้อมาทางหน้าร้านนะคะ กดเข้ามาเองนะคะ แล้วก็โทรมาหาว่าอืมโควต้าทำไมมันถึงขึ้นโควต้าแบบนี้ เราก็ออเช็คให้พอดี เลขเข้าพอดีหกโมง
ครับ
ขายดีกำลังขายดีมาก แล้วเออโควต้ามันก็เหมือนทยอยเติมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วพี่ก็บอกว่าไม่ได้ ก็เลยเอ่อเติมโควต้าให้ แล้วก็พี่ก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ สั่งซื้อเข้ามาอีก
ครับ
จะซื้อหวยนะครับ ซื้อกับมังกรฟ้านะครับ แล้วก็รับจริงอย่างผมรับเลยครับ
นี่นะครับ ใบจริงทั้งหมด 24 ใบนะฮะ รางวัลที่ 5 2 ใบนะครับ แล้วก็เลขท้าย 3 ตัวนะครับ อีก 20 ใบนะครับ ผมขอมอบให้พี่เหมือนกันนะครับ ผมขอมอบให้พี่แซม
โอเคครับ
นะครับ ขอบคุณขอบคุณมากๆขอบคุณที่ไว้วางใจมังกรฟ้านะฮะ
ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณตัวแทนนะครับ ที่ไว้วางใจมังกรฟ้า และคำถามว่าขึ้นรางวัลได้ไหม แน่นอนครับ มีใบจริงย่อมขึ้นรางวัลได้นะครับ ผมตอบคำถามตรงนี้เลยอย่างชัดเจนนะครับนะฮะทุกข้อคอรหาของเรานะครับ เคลียร์กันตรงนี้นะครับ ขอบคุณพี่แซมมาก
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ
นะครับขอบคุณครับผม